เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะครับ กับการสูญเสียบุคคลคุณภาพอย่างพิธีกรรุ่นใหญ่เสนาโค้กหรือว่าคุณสมชาย เปรมประภาพงษ์ครับ กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา หลังป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ล่าสุดนะครับ ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังภรรยาอย่างคุณตู่เบญจรัตน์ครับ ได้มีการเปิดใจถึงการจากไปของเสนาโค้กในครั้งนี้ ว่าพี่โค้กเขาสู้กับโรคมานานแล้วเกือบ แปด เดือน เขาสู้มาตลอด เขาเป็นคนรักครอบครัวและดูแลครอบครัวได้ดีมาก ก่อนที่พี่โค้กจะเสียก็ได้โทรคุยกับลูกชายคนเล็กที่อเมริกา ส่วนพิธีสวดอภิธรรมศพครับ จะจัดขึ้นเป็นเวลา สาม วันฮะ
พี่โค้กแบบ คือไม่คือเหมือนไม่ไม่เจ็บปวดไม่ทรมานเลยคือขับหลับไปนิ่งๆเลยค่ะคือร่างกายก็อ่อนเพลียมาก
ค่ะ
ค่ะและชีพจรก็และไม่รับรู้ของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเงียบๆเลยค่ะพี่โค้กก็สู้มานานแล้วเนาะตั้งแปดเดือนแล้วพี่ตู่ว่าครอบครัวก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เขาเหนื่อยแล้วก็แบบเหมือนกับ
อืม อือฮึ
เหนื่อยอีกแล้วอ่ะก็อยากให้เขาแบบไปสบายๆอย่างเงี้ยค่ะคือพี่โค้กสู้มาตลอด พี่โค้กใช้ทุกทางค่ะสู้มาตลอดพี่ตู่พี่โค้กสู้มาด้วยกันตลอดทุกทางค่ะแค่ทางเลือกเอ่ยถึงแม้มีราคาที่สูงก็สู้เราก็นึกว่ามีพี่โค้กมีกำลังใจที่จะหายเราก็สู้มาด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จนถึงแบบ สุดท้ายแล้วมันมันไปไม่ได้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะไปไม่ได้จริงๆเราก็ต้องยอมรับมันเขาเป็นคนที่รักครอบครัวและดูแลลูกแบบได้ดีมาก
ค่ะ
ที่สุด ที่สุดแล้วอ่ะแบบ รับผิดชอบครอบครัวดูแลลูกจนแบบวินาทีสุดท้ายแล้วก็ ลูกคุยกับเขาลูกลูกลูกชายก็อยู่อยู่อเมริกาไงคะลูกชายคนเล็ก
ค่ะ
แล้วก็คุยกับพ่อเมื่อกี้ก่อนพ่อเขาจะสิ้นใจเขาก็ ดีใจที่จะได้คุยกับพ่อแล้วพ่อเขาก็รู้สึกรับความรู้สึกได้ว่าลูกชายคุยอยู่ก็มันเป็นภาพที่แบบประทับใจที่สุดเนาะก็คือว่า
ค่ะ
คือเขาได้ยินเสียงลูกชายเขาแล้วเขาก็แบบเหมือนกับเขาสบายใจเขาก็รับรู้ได้ว่าลูกชายเขารับรู้อะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นภาพที่ประทับใจที่ครอบครัวเออแบบว่าป๊าไปสบาย
จากการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงอย่างพิธีกรดังยุค เก้าสิบ เสนาโค้กครับ กับผลงานสร้างชื่อยุทธการขยับเหงือก ก็นับได้ว่าเป็นรายการที่โด่งดังจนเป็นที่รู้จัก โดยการจากไปในครั้งนี้ครับ มีเหล่าพี่น้องเพื่อนในวงการบันเทิงจำนวนมากโพสต์ไว้อาลัยในการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเสนาโค้ก ด้านคุณดี้นิติพงศ์นะครับ ในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งได้เปิดใจกับทีมข่าวของเรา ว่าคอยติดตามข่าวเพื่อนมาตลอดกับความผูกพัน สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ
ทราบตอนสักเกือบเกือบห้าโมงโคกไปตอนประมาณสักสี่โมงเพื่อนที่เขาดูแลใกล้ชิด
ค่ะ
มากๆคือเป็นโคตัวส่งข่าวเขาก็มาส่งข่าวในไลน์กลุ่มทุกคนก็จับจับตามองเป็นห่วงอยู่สี่สิบสามปีใช่
ค่ะพี่ ค่ะ
ก็สนิทกันมาตั้งแต่นั้นเท่าเดิมมาตลอดหรือว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มสนิทก็เขาไปตีกอล์ฟกันบางทีพี่ก็ไปตีด้วยอะไร
ค่ะ
มีเขาเรียกกินข้าวกันก็ไปเฮฮาเหมือนเดิมไม่ไม่ทุกคนไปทำอะไรของต่างคนต่างทำแต่ว่าไปเจอกันก็เหมือนเดิมเฮฮา
สิ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนคนนี้ค่ะพี่ เป็นเป็นครั้งสุดท้ายค่ะพี่ดี
ก็อยากไปไหนก็ไปให้เต็มที่ตามใจ
ค่ะ
เออครับมีเพื่อนรออยู่เยอะแยะนะเพื่อนทางนี้ยังไม่ได้ไปก็ก็ต่อคิวกันไปเพื่อนที่รออยู่ทางโน้นก็มีอยู่หลายคนที่สนิทก็ถ้าเจอกันก็ไปจอยกันถ้ามันถ้ามันเป็นอย่างภาพสิ่งที่เราคิดนะนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันอะไรยังไงก็เราเราก็เราก็
ตอบไม่ได้
ส่งไปไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ได้แต่พูดเท่านี้
ด้านของพิธีกรรุ่นน้องที่เคยร่วมงานกันในรายการยุทธการขยับเหงือกนะครับ อย่างเสนาลิงสมเกียรติ ก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะครับ ว่าผมขอให้พี่หลับให้สบายนะครับ ผมใจหายมากเมื่อทราบข่าว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ด้วย แต่ผมก็ยังแอบดีใจที่ได้อวยพรวันเกิดพี่ไปก่อนที่พี่จะหลับตลอดกาล พี่จะเป็นที่รักของน้องๆตลอดไป ผมรักพี่นะครับด้านของพี่หนูแหม่มสุริวิภานะฮะได้โพสต์ว่ากราบลาพี่ด้วยรักและอาลัย หลับให้สบายนะพี่นะ ขอให้พี่รู้ว่าพวกเรารักพี่และเคารพพี่ตลอดไป พวกเราโชคดีที่ได้เจอกัน ได้ทำงานด้วยกัน ได้มีพี่คอยสอนดูแลพวกเรา ขอให้พี่ได้เป็นพี่ของหนูตลอดกาลด้วยรักและอาลัยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคุณนกจริยา คุณปูปริศนานะครับ คุณโออนุชิต ที่ร่วมโพสต์อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับการจากไปของเสนาโค้กด้วยครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ